สวัสดีครับ ร้านแหลมฉบังการบอกครับโดยช่างตระกูล ผมจะพามาดูขั้นตอนการถอดพวงมาลัยของรถเก๋ง มาสด้า สอง อืม จะดูว่าวิธีถอดไอ้ตรงเนี้ย ตัว เอแบ็ก ตรงไอ้ตัวแตรตรงกลางเนี้ย ขั้นตอนเขา มันจะดูแบบซับซ้อนไม่เหมือนพวกรถญี่ปุ่นทั่วไปอะ รถญี่ปุ่นทั่วไปก็จะใช้น็อตด้านข้าง นี่ฮะ แต่อันนี้จะใช้ อุปกรณ์ อะไรก็ได้ เนี่ยคือควงแบนประมาณนี้ก็ได้ จิ้มไปตรงกลางนี่ก่อนนะครับเนี่ยมันจะมีรู มองเห็นปะ รูจะมีรูอันหนึ่งตรงนี้ ตรงนี้นะครับ อ่าอันนี้ผมถอดออกมาแล้วผมจะให้เห็นชัดๆ ใครที่ถอดเป็นแล้วก็ ไม่เป็นไรครับอันนี้สำหรับคนไม่เป็นดูดูแล้วกัน อ่าอันนี้ผมจะให้ดู อันนี้ นี่ก็ เอแบ็ก แล้วก็ ไอ้บางคนก็ว่าเฮ้ยถอดไม่เป็นไอ้ปลั๊กตัวเนี้ย บางครั้งลูกค้าจะถอดพวงมาลัยมาให้ผม ส่งมาให้หุ้ม ก็ถอดถอดไอ้ตัว สายตูด เอแบ็ก นะครับตัวเนี้ย แกะยังไง ถ้าดึงออกเลยมันก็จะดึงไม่ออกครับ แงะไอ้ดำๆนี่ขึ้นก่อน หาอะไรเป็นแบน เป็นแบนแงะขึ้นก่อน เดี๋ยวผมถ่ายคนเดียว ก็ หา คือโครงแบนเล็กๆก็ได้ครับเนี่ยอ่าอันนี้ผมเอา คัตเตอร์ อันนี้ปุ่มนี้มันให้มันดีดขึ้นมา ดีดขึ้นมาเสร็จก็ ยกออกได้เลย ค่อยๆยกออก ยกออกตรงๆนะครับดึงขึ้น เดี๋ยวหลุดเลยไม่เป็นไร โอ้ทำคนเดียว นี่ปลดออก ก็หลุดได้เลย ก็อันนี้ผมจะให้ดูนะครับเนี่ย ก็จะมีตัวตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นมันเป็นเป็นตัวล็อกตรงกลางด้านล่าง อันนี้ก็ด้านข้าง เราหาวิธีแหย่มานะครับ จะมีรูสี่เหลี่ยมตรงนี้ครับ หาอะไรเหล็กอะไรก็ได้แหย่ขึ้นแหย่ออกมาเพื่อจะให้ตัวนี้ บีบตัวลง เพราะว่ามันเกาะเอาตัวนี้อยู่ นี่ฮะ มองเห็นไหมเออ เนี่ยมันเกาะเกาะตัวนี้อยู่ เนี่ยปลดตัวนี้ ปลดทั้งสองข้าง นี่ฮะปลดทั้งสองข้าง แล้วก็หลุดออกมาเลย ไม่ยาก แต่ถ้า ยังไม่เคยถอดก็ยากอยู่นะเพราะว่ามันหาช่องทางเปิดลำบาก แย่แย่เข้ามาจากด้านโน้นลำบากเพราะว่า มันมันมองไม่เห็นนะครับ ใช้ความสามารถพิเศษเอา อันนี้ผมให้ดู ขั้นตอนนะครับว่า ข้างในมันเป็นยังไงมันจะได้ มองง่าย ถ้าบอกแล้วมันไม่เห็นภาพมันก็อย่างว่า นี่อันนี้ด้านข้าง ดูนะครับ นี่ หาวิธีปลดปลดตัวนี้ออก ก็ไม่ยากทำแต่เหมือนที่ผมบอกครับ แย่แย่ตรงนี้มา แย่จากโน้นมา ดันเพื่อจะให้ให้ตรงนี้มันบีบตัวลง อืมมันก็ หลุดเลย ก่อนอื่นต้องแย่ตรงนี้ก่อน แย่ตรงกลางข้างด้านล่าง อันนี้ก็ เดี๋ยว แป๊บนึง ผมจะถอดออกมาก่อน แล้วก็ไขน็อตเบอร์ยี่สิบสองออกมาเลยครับ ค่อยๆโยกออกมา ก่อนถอดก็ให้มันอยู่แนว นี้ไว้ก่อนนะครับเวลาใส่เราจะได้ไม่ ไม่ผิดล็อก จะได้ไม่ต้องมาตั้งตั้งใหม่ ดึงมาตรงๆ เดี๋ยวดูด้านนี้ นี่ครับ เดี๋ยวไปดูข้างนอกจะได้เห็นชัด นี่นะครับ ด้านหลัง พวงมาลัย ประมาณนี้ครับ ก็ให้ดูเป็นแนวทางครับ ก็ให้ดูประมาณนี้ก็น่าจะถอดได้อยู่ สำหรับพี่ๆ ที่ยังถอดไม่เป็น ขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตามครับผม อันนี้ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการประกอบกลับคืนครับ ผมเย็บเสร็จแล้ว ประกอบก็ไม่ยากถอดมาแบบไหนก็ ประกอบเข้าเลย เข้าล็อกเดิม ใส่น็อต ก็จบแล้ว นะครับ แค่นี้ ฝานี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ฝา แอร์แบ็กตรงกลางนี่ก็ก็แค่ เสียบปลั๊กแล้วก็กดเข้าไปตรงๆ แค่นั้นเองนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและติดตาม ร้านแหลมฉบังก่อนเบาะมาโดยตลอด ขอบคุณครับ
ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หุ้มพวงมาลัย รวม แผงประตูสี่บาน หุ้มเบาะหน้าหลัง เสร็จสิ้นครับ เบาะหนังดำตะเข็บแดง มาสด้าสองครับ